บรรยากาศชายทะเลค่ะ ที่ปกติ เป็นเส้นทางเดินเพื่อสุขภาพนะคะ ตอนนี้เป็นน้ำแข็งค่ะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย นะคะ ในสภาพอากาศลบสิบสามองศานะคะวันนี้ เย็นเยือกค่ะ โชคดีคือไม่ลมนะคะ ถ้าลมนี่จะหนาวมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็น <coughs> ศิลปะหน้าหนาวเนาะค่ะ เวลาที่อากาศหนาวหลายๆหรือว่าติดลมเนาะค่ะ น้ำที่ไหลลงมาตามหิน ตามโขดภูเขาเนาะค่ะ จะก็จะกลายเป็น รูปร่างแบบนี้เนาะค่ะ สวยงามค่ะ แต่ก็ย้านตกลงมาเสียบหัวคือกันนะจ๊ะ อุ๊ย